และสิ่งที่อยากจะบอกผ่านไปยังฝากฝ่ายรัฐบาล มีคนกำลังรอคอย เมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่อุบลราชธานี ท่านลงพื้นที่ทันทีไปผัดผักใบเหลียงกับไข่ที่สุราษฎร์ธานี วันนี้เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิก ท่านสายยันยุติธรรมบอกว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยวันจันทร์จะลงพื้นที่นครศรีธรรมราชถ้าก่อนวันที่2ท่านยังนิ่งอยู่ผมไม่แปลกใจเพราะท่านยังกังวลอยู่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินแต่วันนี้ท่านยังไม่ตัดสินใจลงไปผมคิดว่าท่านฉลองชัยชนะเยอะเกินไปต้องจริงใจกว่านี้นี่วันพฤหัสวันพฤหัสหมายความว่าพรุ่งนี้คือวันศุกร์ถ้าวันศุกร์มีเสาร์อาทิตย์อีกท่านฉลองนานเกินไปพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเสียใจร้องไห้น้ำตาไม่มีแล้วนอกเหนือจากข้อมูลที่ได้รับในพื้นที่เนี่ยเดือดร้อนกันขนาดไหนว่าการบริหารราชการแผ่นดินเมื่อครั้งที่ผ่านมาน้ำท่วมที่ภาคอีสานก็เป็นแบบนี้ปภ.จะช่วยนั่งมองตาปริบๆอุปกรณ์ไม่มีไอ้คนที่จะเข้ามาช่วยคือหน่วยงานทหารมาอย่างเท่มาอย่างหล่ออุปกรณ์ครบแต่มาถ่ายรูปเมื่อเช้ามีการปรึกษาหารือพี่น้องผู้แทนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชพูดหลายคนสะพานขาดเท่านู้นสะพานขาดเท่านี้คุณพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์พูดไปแล้วเรื่องงบประมาณปภ.ขอรถที่ไปประกอบสะพานให้มันรวดเร็วทันใจเพราะน้ำท่วมบ่อยเหลือเกินประเทศไทยได้รุ่นที่10วันประกอบเสร็จน้ำเกือบแห้งประกอบสะพานเพิ่งเสร็จแต่หน่วยงานกลาโหมได้รถประกอบสะพานเสร็จภายใน2นาทีแต่ณวันนี้น้ำท่วมสะพานขาดมา 2-3 วัน2นาทีของท่านยังไม่ไปเลยแต่งชุดเครื่องแบบอยู่ท่านจะไปวันไหนและสั่งซื้อมาทำไม2นาทีเสร็จ2นาทีเสร็จสะพานขาดไปกี่วันแล้วครับพี่น้องประชาชนรอคอยอยู่เขาไม่ได้จะสัญจรไปเที่ยวที่ไหนหรอกเขาจะต้องสัญจรไปมาหาสู่ถ้าหิวก็ต้องเดินทางไปซื้อข้าวปลาอาหารเดือดร้อนไม่ปลอดภัยก็ต้องไปแจ้งความตรงลงตำรวจสุขภาพไม่ดีผลกระทบจากน้ำท่วมก็ต้องไปหาหมอหาอยู่ยาเขามีความจำเป็นจะต้องใช้สภาแต่ท่านอนุมัติงบผิดฝาผิดตัวแล้วนักข่าวหรือสื่อมวลชนอย่าไปอภิปรายนะอย่าไปพาดหัวข่าวนะว่าก้าวไกลขอร้องทหารช่วยน้ำท่วมไม่ใช่อย่าไปมองเป็นคุณงามความดีท่านขอผิดฝาผิดตัวท่านบอกว่ารถสะพานเนี่ยท่านจะไปใช้ในภาวะสงครามหลายปีต่อจะมีครั้ง